ขายก่อน
สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอยอีกแล้วนะคะ วันนี้สวยไหมคะเราสองสาว วันนี้มาแต่งหน้าทำผมนะคะ อลังการมากๆเลย วันนี้ก็ขอเป็นลิเกลิเกสักหน่อยนะคะ วันนี้วันลอยกระทง เป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ วันลอยกระทงก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุข แล้วก็ขอให้สิ่งที่ไม่ดีนะคะลอยไปกับน้ำวันนี้เราจะมาขมาลาโทษเจ้าแม่คงคานะคะ วันนี้ยังไม่ได้ ออกจากร้านนะคะ วันนี้เพื่อนๆหลายคนมาแต่งหน้าที่ร้า
ร้านที่ไหนบอกกันด้วย ตะพานหิน
นที่ตะพานหินนะคะชื่อร้านอะไรนะ
ร้านชื่อน้ำฝน
ชื่อร้านคุณน้ำฝนนะคะ ร้านตรงนี้อลังการมากนะคะแต่งหน้าอ๋อคุณสายฝนนะคะขอโทษด้วยขอโทษด้วย
ร้านสายฝน โทษทีนะ
คุณสายฝนนะคะ สวยมากนะคะ ดูสิคนแก่อายุ63ยังอ้อๆอยู่เลยอ่ะ วันนี้อย่าลืมนะคะลอยกระทงที่วัดโพทะเล ประมาณ5 ทุ่มพวกเราจะ5 โมงเย็น5
5 โมงเย็น
โมงเย็นจะไปรวมตัวกันนะคะ
เป็นต้นไป
ก็เชิญมาถ่ายรูปด้วยกัน แล้วก็จะมีการแสดงของสวนะคะ หรือว่าสาวอ้อแบบนี้แหละนะคะ อลังการมากก็จะน่าจะประมาณ6 โมงหรือว่า1 ทุ่ม ประมาณนั้นนะคะยังไม่แน่ใจนะคะ วันนี้ก็อย่างที่เห็นนะคะ แต่งตัวอลังการมาก สวยมากนะคะ มีโอ้โห
นี่
เพชรนินจินดาให้เต็มตัวเลยนะคะ วันนี้ก็ยังไงก็ขอเชิญนะคะ ที่วัดโพทะเลพวกเราสวจะไปทำการแสดงที่นั่นนะคะ อลังการ มากนะอลังการหมาเห่า
หมาเห่ายังดีนะ แต่งตัวหมายังเห่านะ
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเพื่อนสวยไหมคะเพื่อน สวยกันทุกคนนะคะ เพื่อนๆจะ
ไม่สวยก็ทำให้สวยได้ร้านนี้
อลังการค่ะ โอเคนะคะ เจอกันตอน5 โมงเย็นนะคะ บ๊ายบาย
ชมบรรยากาศความวุ่นวาย ความสนุกสนานของสวที่มาแต่งหน้า ที่จะเตรียมตัวที่จะออกรำงานวันลอยกระทงนะคะเพื่อนๆไปชมบรรยากาศเลยค่ะ
เบอร์ติดตัว
ไปเอาผู้พันมา
เนี่ย
สวัสดีค่ะ
วันนี้มันทำอะไรกันคะ
มาแต่งหน้าค่ะ
มาแต่งหน้าทำผม ร้านที่ไหนวันนี้เราจะไปโชว์อลังการแบบนี้เราไปโชว์ที่ไหนกันคะ
วัดโพธิ์ทะเลค่ะ
วัดโพธิ์ทะเลนะคะ งานอะไรเอ่ยลอยกระทง
งานลอยกระทง
วันนี้สวยงามอลังการมากนะคะ
ค่ะ
ดูเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็วันนี้เราจะไปลอยกระทงกันเนาะแล้วก็อย่าลืมไปชม
ทีมงานของสาวสาวรุ่นๆค่ะ ของเด็กโพธิ์ทะเล
วันนี้เราจะรำกี่เพลงคะ
สองเพลงค่ะ
สองเพลงนะคะ ก็วานเชิญพี่น้องไป
อ๋ออ๋อก็เชิญนะคะ เชิญไปชมนะคะ ทีมงานนางรำนะคะของตำบลโพธิ์ทะเลค่ะ
โอเคนะคะ อันนี้พี่ใหญ่นะคะ หัวหน้าใหญ่ ยกให้เป็นพี่ใหญ่นะคะ วันนี้เขาจะมีการแสดง เอ๊ะ แล้ว นี่ค่ะสาวน้อยสาวใหญ่นะคะ วันนี้
อะไรของมันวะหัวเราะเหมือนแม่
มีหลายคนหลายมุม
กำลังขำเอาสิ จะสัมภาษณ์แล้ววันนี้มาทำไมกันคะเนี่ยสี่คนในที่นั่งอยู่ตรงเนี้ย
ไปให้ทั่วสิเธอจะมาโฟกัสทำไมแล้ว
อ้าว จะสัมภาษณ์สักหน่อยไม่ให้สัมภาษณ์เลย
ถ่ายรูปไป
โอ้โหมุกไปทีมันก็เพื่อนหมดเลย
ตัดออกคำพูดนะเอาใหม่ตัดต่อวิดีโอใหม่
แล้วเรามีลิปสติกเป็นสำรองตอนเย็นหรือเปล่านะ
ไปซื้อไปซื้อ
มีของหนูมี
ก็สี
แดงแดงอ่ะแดงอ่ะเอาเดินมา เดินมา
แหมขากล้อง
อยากมาประชันความสวย
เพราะว่า
กับน้อง
ใครจะเลี้ยงส้มตำวันเนี้ยโอ้โห จะกินได้ไหมล่ะ
ๆ โอเคพอแล้วเอาสามสาวมาถ่ายรูป